เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเรื่องของ guide artifact กันนะครับผมเป็นแนวทางการคัด artifact ฉบับพื้นฐานเลย อันนี้ผมปูพื้นฐานให้ทุกคนเลยนะครับ ถ้าจะคัด artifact แบบละเอียดจริงๆ คลิปมันอาจจะเป็นชั่วโมงเลยนะครับผมเราจะมาพูดถึงการใส่ artifact ในมุมมองของผมนะครับ เวลาที่ผมจะปั้น monster ตัวหนึ่งสักตัวเนี่ยแล้วจะใส่ artifact ผมมีวิธีคิดยังไงบ้างนะครับผมอ่ะอันดับแรกกันเลยนะครับผมการที่เราจะใส่ artifact ได้เราต้องใส่ rune ให้ครบก่อน อ่ะเนี่ยพื้นฐาน step แรกของผมคือ rune ต้องครบก่อนอะ rune ต้องแบบดีประมาณนึงอะแล้วเราก็ต้องมานั่งดูว่าเอ้ย monster ตัวเนี้ยมันขาด อะไรบ้างนะครับเพราะว่า artifact มันมีทั้งหมด3 op หลักด้วยกันก็คือเป็น ATK Def นะครับ ATK ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์อะแล้วก็ HP แล้วก็ Def มี3 op นะทีนี้เราก็มาโฟกัสเรามาดูว่าเอ้ยเราใส่ rune สุดแล้วแล้ว monster ของเราเนี่ยมันขาดอะไรบ้าง ถ้าสมมติในกรณีที่มันขาด HP กับ Def นะครับตัวอย่างเช่นนี้มันขาด HP กับ Def เนาะเลือดน้อยมาก แล้วก็ Def น้อยมากด้วย ผมก็จะไปโฟกัส op หลักก่อน พอโฟกัส op หลักเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็ต้องมาถามตัวเองว่า เฮ้ย แล้วเราอยากให้ monster ตัวนี้มันเก่ง มันโดดเด่นสายไหนกันแน่ เพราะว่า artifact เนี่ยมันเจาะลึกในเรื่องของ skill monster คือมันเหมือนกับว่ามันเสริมให้ทำให้ไอ้ skill monster แต่ละ skill เนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมานะครับ คือการทำงานของ artifact มันเป็นแบบนี้ ก็คือมันจะเจาะให้ skill ของ monster เนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมา ตัวอย่างเช่น skill 3ของไอตัวเนี้ยมันสามารถทำเกราะแตกได้เนาะเราก็ไปโฟกัสที่ว่า skill 3เกราะแตกskill 3แม่นยำทำให้แบบ ATK มันเยอะขึ้นทั้งแต่ว่ามันไม่ได้บวกโชว์แบบขึ้นหน้า rune แบบนี้นะว่าแม่นยำ32มันไม่ได้บวกโชว์นะมันเหมือนกับเป็นพลังแฝงเฉยมันเป็นความรู้สึกว่าเอ้ยมันติดง่ายขึ้น ถ้าไม่ใส่กับใส่มันจะมีความรู้สึกที่แตกต่างกัน feel มันจะประมาณนั้น แต่มันไม่ได้ขึ้นโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะมาบวกหลังให้นะ อันนี้บอกก่อนนะครับผมมันไม่เหมือนกับ rune Nemesis ยกเคสเป็น rune Nemesis rune Nemesis เวลาที่เรา rune ตีแล้วลดเลือดไปเรื่อยๆเนี่ยเกรดมันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วมันจะเขียนว่าเกรดเพิ่มขึ้นใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยกรณี artifact เนี่ยเวลาที่เราใส่ประมาณว่าเลือดลด speed เพิ่มเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นให้เห็นนะแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับประมาณว่าเกรดของเราจะเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นพอสมควร ถ้าไปเปรียบเทียบถ้าสังเกตดูดีๆมันจะเพิ่มขึ้นเร็วพอสมควรแป๊บๆทำไมเราได้วน turn แล้วอะแป๊บๆทำไมเราได้วน turn แล้ว สังเกตไหม monster พวกตระกูลเสือทำไมแบบ เวลาที่มันตกเสือปั๊บทำไม speed มันเร็วจังวะทั้งที่มันไม่ควรเป็นอย่างนั้น ก็เหมือนกับประมาณว่าเสือเนี่ยถ้าเลือดมันลดน้อยลงไปปั๊บเนี่ยเหมือนกับเกรดของมันจะเริ่มเติมเร็วถ้าใส่ artifact ประมาณว่าเลือดลด speed เพิ่มนะเพราะว่าผมเคยลองแล้วแล้วรู้สึกว่าการวน turn ของเสือ เวลาใส่แบบนี้มันจะค่อนข้างชัวร์มาก แต่ว่ามันก็จะ เสี่ยงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอาจจะตายก่อนได้นะครับผมอะไรประมาณนั้นเป็นต้นอ่ะอธิบายเกี่ยวกับพื้นฐาน artifact แล้ว ทีนี้เรามาพูดถึงแต่ละตัวว่าเราต้องวิธีคิดการใส่แต่ละตัวยังไงบ้าง พื้นฐานเกี่ยวกับ op หลักไปแล้ว พื้นฐานเกี่ยวกับ การเล่นสไตล์แบบแต่ละ skill เป็นแบบไหนอ่ะทีเนี้ยการเล่นสไตล์แต่ละ skill เป็นแบบไหน สมมุติผมอยากให้ตัวเนี้ยของผมเนี่ยไปโฟกัสที่ความเร็วในการ heal โฟกัสในความเร็วที่แบบได้วน turn บ่อยๆ เพราะว่าวูฟธาตุน้ำนะครับผมด้วย skill ที่ 2 ของวูฟน้ำเนี่ยมันสามารถแจกในเรื่องของ buff speed ให้กับพรรคพวกได้ buff speed มีข้อดียังไงเอ่ย buff speed เนี่ยมันทำให้ Attack Bar หรือเกจของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นได้เร็วขึ้น ดังนั้นนะยิ่งวูฟน้ำเร็วเท่าไหร่นะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับการ heal แล้วก็เป็นการเติมเกจให้กับพรรคพวกไปในตัว เติมเกจในที่นี้คือไม่ใช่เติมเกจแบบเพิ่มเกจเหมือนพวกกิฟฟอนนะ มันจะเป็นการเติมเกจคือประมาณว่า Attack Bar เนี่ยหรือไอ้ buff ฟ้าเนี่ยที่ทำให้เกจเพิ่มขึ้นเร็วเนี่ยมันจะไม่ค่อยหลุดออกจากหัว ผมต้องการแบบนั้นก็คือต้องทำให้เร็วไว้นะครับผมทีเนี้ย artifact ที่มันสอดคล้องกับ skill ที่ผมอยากจะเล่นก็คือ artifact เกี่ยวกับ ต้องขออภัยด้วยครับเมื่อกี้มีบทสวดมานะครับต้องขออภัยอย่างสูงเลยนะครับผมเสียงมันจะเข้าไมค์นะครับผมก็นะครับผมอ่ะอยากให้ skill 2ของมันเนี่ยก็คือเติมเกจเร็วๆนะครับผมก็จะไปโฟกัสในเรื่องของ Effect Speed 16%นะครับผมเอฟเฟกนี้คือเอฟเฟกอะไรเอ่ยพี่วันนะครับผมก็คือถ้าในกรณีที่ฝั่งเรานะครับหรือตัวมันเองเนี่ยมี buff ในเรื่องของ Attack Bar เนี่ยมันจะทำให้ตัวเกจของน้องเนี่ยเพิ่มขึ้นเร็วนะครับผมนี่คือความสามารถของน้องนะครับไอ้พวกที่มันเขียนว่าเอฟเฟกเพิ่ม speed เอฟเฟกพวกATK อะไรพวกเนี้ยมันเหมือนกับประมาณว่าถ้าเป็นเอฟเฟก ATK เนี่ยก็เหมือนกับว่าถ้ามี buff ดาบจะโจมตีแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เลยแบบโฟกัสเล่นเล่นลูกเล่นด้วยแค่ skill 2ไม่โฟกัสที่ skill 3เลย ก็คือประมาณว่าให้ heal แรงและก็ heal เร็วนะครับผมก็เลยจะใส่เป็นในเรื่องของเอฟเฟกเสริม speed อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ไปโฟกัสที่ปริมาณฟื้นฟู skill 2 11%อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ผมอยากเล่นเป็นสายแบบ sup เลยสายแบบเร็วๆอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะใส่เป็น artifact ประมาณนี้ ส่วนค่าอื่นจริงๆตรงสายไหมก็มีบ้าง แต่ว่าไม่ค่อยตรงมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าเราโฟกัสที่ skill 2ไงเออประมาณนี้นะครับอ่ะต่อมานะครับผมอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูก็คือในเรื่องของตระกูลโอนิมุชาธาตุลม อันนี้จะเห็นผลได้เยอะมากนะครับ มีคนคนหนึงเขาบอกว่าทำไมโอนี้ผมมันตีแรงกว่าโอนี้เขา ทั้งที่เลือดของเขากับเลือดของผมมันเท่าๆกันนะครับผมอ่ะวันนี้ผมจะมาพูดถึงโอนิลมว่าความสามารถในมุมมองของผมเนี่ยผมมองโอนิลมยังไงบ้าง และ step การใส่ rune ให้กับ monster ประเภทนี้มันเป็นยังไงนะครับผมตัวอย่างเช่นโอนิลมเราต้องไปดูที่ skill มันก่อนโอนิลม passive ของมันก็คือยิ่งเลือดลดเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งตีแรง ดังนั้นนะครับ artifact ที่เหมาะสมกับโอนิลมก็คือเลือดลด ATK เพิ่มนะครับผมไปดูกันนะครับผมไปโฟกัสเห็นไหมเลือดลด ATK เพิ่มถึง 66%คือประมาณว่าเลือดยิ่งเลือดเยอะลดเยอะเท่าไหร่นะครับไอตัวโอนี้ของผมนี่จะตีแรงมากๆ คือมันตีแบบตอนที่มันเลือดเหลือประมาณแบบติ่งเดียวอ่ะมันสามารถตีแล้ว one shot ได้เลยอ่ะคือ skill หนึ่งตีแล้ว one shot ได้เลยคือแบบโคตรโกงนะครับผมโอนิลมก็เลยเหมาะกับการที่ใส่เป็นอันนี้จะทำ rune ง่ายเออทำ artifact ง่ายมาก จะเหมาะกับการใส่ประมาณว่าเลือดลด ATK เพิ่ม อันนี้จะโฟกัสง่ายมากนะครับเพราะว่า skill passive มันเล่นไม่ได้ยุ่งยากอยู่แล้วนะครับเออประมาณนั้นนะจ๊ะ แล้วก็โอนิลมอย่างบาง monster บางตัวเนี่ยมันจะเล่นง่ายตรงที่ว่ามันจะเป็นเฉพาะสายเลยตัวอย่างเช่นโอนิลมเนี่ยมันเป็นเฉพาะสายแบบ ประมาณว่าไอตัวเนี้ยถ้าเลือดเยอะๆเนี่ยจะตีแรงดังนั้นเนี่ยออฟหลักโฟกัสที่เป็น HP พอนะครับหรือจะใส่เป็น ATK ก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่า HP แจ่มสุดนะครับผมให้ไปใช้ ออฟลองแฝงประมาณว่าเลือดลดATK เพิ่มจะดีสุดนะครับผมอ่ะต่อมานะครับโอนิโมชะธาตุไฟนะครับตัวนี้เป็น monster อีกตัวหนึ่งที่ผมเล่น สไตล์การเล่นของผมของโอนิไฟผมจะเน้นแบบ creep นะครับหรือเน้นแบบเร็วๆก็คือแบบประมาณว่ามาปั๊บเปิดเกาะแล้วก็ skill 2แล้วก็ตายไปเลยถ้าไม่ตายเราก็อาจจะแบบเดี้ยงเองอะไรประมาณนี้คือเน้นความเร็วเข้าสู้เน้น damage เข้าสู้เลยนะครับอ่ะพื้นฐานนะครับผม ATK ของผมมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็คือ 2,000 กว่านะครับผมทีเนี้ยออฟหลักเนี่ยแน่นอนเราโฟกัสไปที่สายโจมตีเนาะ ทีเนี้ยโอนิมูชะธาตุลมธาตุไฟเนี่ยมันไปโฟกัสที่ damage เราไปโฟกัสที่ damage จาก skill 2เนาะทีเนี้ย แล้วโอนิมูชามันไม่ได้โฟกัสที่แบบที่ damage ไงดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปโฟกัสที่ประมาณว่า skill 1 skill 2 skill 3ที่ damage อะไรเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะเห็นไหมเนี่ยแป๊บนึงนะ มันจะมีบอกว่าเห็นไหม skill 1 crit damage skill 2 crit damage ไม่ต้องไปโฟกัสนะครับให้เราไปโฟกัสที่ประมาณว่าความเสียหายพื้นฐานหรืออะไรเนี่ยจะให้ดูแป๊บนึง ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ อ่าฮะ อ่าฮะ damage เพิ่มเติมตามสัดส่วน ATK ไอ้พวกนี้ให้ไปโฟกัสนะครับผมเพราะว่าตัวโอนิมุชาเองเนี่ยมันไม่ต้องการ crit rate หรือ crit dam นะครับต่อให้ติด cri หรือไม่ cri มันก็มีค่าเท่าเดิมนะครับผมเพราะมันไม่ cri อยู่แล้วนะครับผมทีเนี้ยให้เราไปโฟกัสที่ประมาณว่าความเสียหายเพิ่มเติมตาม ATK เพราะว่าพวกเนี้ยมันจะทำให้มันเหมือนถ้าจำไม่ผิดนะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็น stream ใครเขาบอกว่าถ้าเป็นพวกนี้เหมือนกับว่ายิ่งความATK ต้นของตัว monster เยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะไปบวกจำนวนพวกเนี้ยเป็นเปอร์เซ็นต์เข้ามานะครับผมยิ่งทำให้ ATK มันจะแรงขึ้นไปอีกแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เท่าที่ลองมาเนี่ยรู้สึกว่าแรงมากนะครับคือตอนแรกเนี่ยผมใส่ในเรื่องของพวก skill 2 crit dam อย่างเงี้ยปรากฏว่ามันไม่แรงมันไม่คือผมลองก่อนนะก่อนจะเป็นแบบนี้พอลองเสร็จปั๊บมันไม่ได้แรงขนาดอย่างที่เราตั้งใจไว้นะครับก็เลยลองมาไปฟังของใครว่าพี่นัทหรือเปล่าผมจำไม่ได้ตอนที่ Artifact เข้ามาแรกๆพอไปฟังเสร็จปั๊บลองปรับประยุกต์ใช้ดูเรื่อยๆพอปรับปั๊บไปเจอพวกเกี่ยวกับความเสียหายตาม ATK อย่างเงี้ยพอใส่ไปปั๊บเฮ้ยแม่งไหวแม่ง work ว่ะโอเคว่ะก็เลยแบบใส่มา monster ตัวไหนที่เป็น damage top หรือผมเน้นแบบ creep หรือเน้นแบบเร็วๆเนี่ยผมจะใส่พวกนี้เยอะมากนะครับถ้าในกรณีที่ไม่มี buff ดาบนะครับถ้ามี buff ดาบผมจะโฟกัสในเรื่องของเอฟเฟกเพิ่ม ATK นะครับผม นี่เอฟเฟกต์เพิ่ม ATK พวกนี้ถ้ามี buff ดาบเนี่ยหรือ buff ฟ้าที่เกี่ยวกับ buff ดาบเนี่ยมันทำให้ damage ของเราเพิ่มเติมแรงเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนั้นนะจ๊ะอ่ะทีเนี้ยวิธีการเก็บ artifact ของผมเป็นยังไงบ้างนะครับผมทีเนี้ยเราจะมาเล่าดูนะครับ วิธีการเก็บ artifact ของผมนะฮะมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมจะค่อยอ่านรายละเอียดของ artifact นะครับผมไม่สนใจออฟหลักหรือออฟรองอันนี้ผมพูดก่อนผมไม่สนใจว่าอันนั้นจะเป็น def หรือจะเป็น ATK หรือจะเป็น HP บาง monster เป็น HP แต่ว่าเราใส่ออฟรองเนี่ยเป็นพวก damage ก็มีเหมือนกันตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมยกให้ดูเกี่ยวกับสไนไฟนะครับผม ให้ดูสไนไฟแป๊บหนึ่ง ปกติเราจะโฟกัสว่าเฮ้ยถ้าเป็น damage คือเราต้องถ้าเป็น monster สายโจมตีเนี่ยเราต้องไปโฟกัสที่ ATK อย่างเดียวเลยนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับเราไปโฟกัส def ก็ได้หรือไปโฟกัส HP ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราขาด status ไหน ในภาพรวมของ rune นะครับว่าเราขาดอะไรตัวอย่างเช่นสไนของผมเนี่ยผมว่า ATK ผม happy แล้วผมพอใจมันมากแล้วผมขาดแค่เลือดเลือดผมน้อยนะครับเลือดผมน้อยมากก็คือ 12,000 ถ้าไม่ใส่ artifact นี่ประมาณ 9,000 เองมั้งนะผมก็เลยแบบเอ้ยเราอยากได้ไอ้ตัวนี้ให้มันถึกขึ้นมาดังนั้นเนี่ยออฟ artifact เนี่ยเราต้องเป็น HP แล้วแหละแต่ว่าไปโฟกัสออฟรองเป็น damage เอาแล้วกันนะครับผมทีเนี้ยโดยพื้นฐานไอ้สไนไฟผม happy แล้วนะครับเราไปดูที่ออฟ artifact กันนะครับอย่างที่พูดไปครับออฟหลักของผมเป็น HP ทั้ง2ช่องนะครับผมทีนี้มาดูที่ออฟรองกันบ้างออฟรองของผมนะครับ artifact นะครับผม skill เป้าหมายเดียว 7% ใน turn ตนก็คือประมาณว่าตัวเนี้ยจะเก่งมากถ้าอยู่ใน turn ตัวเองเนี่ยคือมันจะคือสไนไฟมันไม่ได้ skill หมู่อยู่แล้วเนาะมัน skill เดี่ยวก็คือ skill 1 skill 2มัน skill เดี่ยวอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามันอยู่ใน turn ตัวเองแล้วมันตีเป้าเดี่ยวเนี่ยจะตีแรงขึ้น 7% แต่ 7% นี่ต้องหารร้อยละด้วยนะ <laughs> มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่มันแรงเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ skill 1ความเสียหาย 15% เห็นไหมคือออฟหลักของเราเนี่ยเป็น HP นะ แต่ว่าออฟย่อยของมันเนี่ยเป็นสายโจมตีล้วนๆเลยนะครับผม skill 3แม่นยำ skill passive ของสไนไฟก็คือ skill 3มันเนี่ยมันสามารถเปิดเกราะได้ใช่ไหม2 turn เนี่ยก็คือว่า skill 3ด้วยตัวของน้องเองเนี่ย skill 3เนี่ย passive นะ passive มันก็ต้องอาศัยความแม่นยำด้วยนะจ๊ะ นะครับแล้วก็ skill 2 crit rate 6% นะครับอันนี้รีมาได้นะครับผมก็จะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ในเชิงของออฟหลักที่แตกต่างจากสายนะครับสายโจมตีแต่ออฟหลักเป็น HP Def พวกเนี้ยสามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็น HP เหมือนกันนะอันนี้เป็น HP นะครับผมแล้วก็ออฟต่อมาก็คือความเสียหายคีอันนี้จริงๆมันไม่ตรงสายสักเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้มันรีได้แค่ออฟเดียวเว้ยก็รีอันที่ไม่ได้ใช้ออกแล้วกันนะแล้วก็ATK สูงสุด 22% ตามสัดส่วน HP ที่เสียไปประมาณว่ายิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกเพิ่ม ATK อันนี้ประมาณว่าถ้ามี buff ดาบอยู่บนหัวเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นนะครับผมความเสียหายเพิ่มเติม ตามสัดส่วน ATK อันนี้ก็คือประมาณว่า ATK พื้นฐานเยอะก็จะทำให้ตัวของสไนมันตีแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ อ่ะทีนี้เรามาดูกัน สมมติในกรณีที่เป็น monster สาย damage นะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่า op มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่ะตัวอย่างเช่น ผมจะพูด op ไหนดีอ่ะ ตัวอย่างเช่น op นี้นะครับผมเป็น def นะเป็น def นะเป็น monster สายโจมตีนะเป็น def แล้วก็มี skill เกี่ยวกับ Effect ATK Effect ATK ก็คือถ้ามี buff ดาบก็จะตีแรงขึ้นเนาะแล้วก็ความเสียหายโจมตีประสานตัวอย่างเช่นความเสียหายโจมตีประสานมีน้อย monster น้อยมากๆที่จะใช้อ่ะที่นึกออกก็คือตระกูลจักรบูมตระกูลจักรบูมมันจะมีสักกี่ตัวที่ใส่ def มันก็มีเหมือนกันนะบางกรณีที่เราบิวแบบค่า ATK ถึงแล้วแต่ว่าค่า def เราไม่มีเราก็สามารถมาประยุกต์ใช้ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้สิ่งที่ผมเก็บนะ แล้วก็มี monster สายโจมตีมีอะไรบ้างที่ skill หนึ่งฟื้นฟูอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน skill หนึ่งฟื้นฟูนะ monster สายโจมตีนะครับผมประเภทโจมตีนะครับผม skill ไม่ต้องเอาเลย skill ไม่ต้องเอาเลยไปปลดไป แล้วเรามาไล่ดูว่ามันจะมีสักกี่ตัววะที่สามารถตีและ skill หนึ่งฟื้นฟูได้นะครับผมมาดูกันถ้าไม่มีกดขายได้เลยนะครับผม แป๊บเดอร์ skill หนึ่งฟื้นฟูหลายคนอาจจะมีหลายคนตั้งคำถามว่าฟื้นฟูกับดูดเลือดแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมพูดก่อนว่าถ้าดูดเลือดเน้นนะถ้าดูดเลือดเนี่ยคือเราต้องออกไปตีมันถึงจะดูดเลือดกลับมาแต่ถ้าฟื้นฟูเราใช้ skill หนึ่งมันก็ฟื้นฟูกลับมาเราก็คือเหมือนกับประมาณว่าถ้าในกรณีอันนี้ผมไม่รู้เหมือนผมเข้าใจผิดหรือเปล่านะถ้าฟื้นฟูเนี่ยมันเหมือนกับประมาณว่าเราฮิวแรงขึ้น แต่ว่าถ้าในกรณีที่สมมติโอนิมุชะยกเคสเลยโอนิมุชะธาตุ ธาตุไหนก็ได้ skill หนึ่งอะแล้วมันเขียนว่าฟื้นฟูอันเนี้ยเท่าที่ผมลองมาดูดเลือดมันแรงขึ้นนะดูดเลือดมันแรงขึ้นนิดนึงแต่ว่ากับการใส่คำว่าดูดเลือดเนี่ยดูดเลือดจะแรงกว่าคำว่าฟื้นฟู มันเพิ่มขึ้นแต่มันเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับผม ฟื้นฟูเนี่ยจะเหมาะกับเป็นพวกที่แบบ skill 2 heal เงี้ยพวกฟานพวกอะไรพวกนี้มากกว่าอันนี้จะฟื้นฟูแรงกว่านะครับผม ประมาณนี้ ชึบชึบ skill หนึ่งอะไม่มีผมยังไม่เห็นเลยนะธาตุไฟเนี่ยยังไม่เห็นว่ามีตัวไหนที่ฮิวได้เลยจาก skill หนึ่ง ธาตุน้ำก็ยังไม่มีนะธาตุน้ำผมก็ยังไม่เห็นนะครับผมอ่ะ ส่วนธาตุลมนะครับมาดูกันธาตุลม ธาตุลมผมก็ยังไม่เห็นนะธาตุลม skill หนึ่ง heal เนี่ยธาตุผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน แล้วก็ธาตุแสงครับผม ธาตุแสง skill หนึ่ง heal เนี่ย ผมยังไม่เจอเหมือนกันนะอ่ะดูดิ ยังไม่เจอนะครับอาจจะเจอแค่จิ้งจอกปะตระกูลจิ้งจอกไม่จิ้งจอก จิ้งจอกมันห้ามฮิวโอเคไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว น่าจะเป็นแวมไหมน่าจะเป็นน้องแวม คิดได้แค่ตัวเดียวคือน้องแวมนะครับผม skill หนึ่ง heal เนี่ยหรือ skill หนึ่งฟื้นฟูเนี่ยน่าจะเป็นน้องแวมนะแต่แวมเนี่ยเหมาะกับการใส่ดูดเลือดมากกว่าฮิวอีกนะครับดังนั้นเนี่ยเม็ดนี้ไม่ตอบโจทย์ขายทิ้งได้นะครับผม อ่ะเวลาเราคัด artifact ผมเวลาคัด artifact ผมก็จะคิดประมาณนี้นะครับผมขายทิ้งได้ แต่ว่ามันดันค้ำไอ้ op อีก op หนึ่งมันเขียนว่า AD crit damage นะครับสูงสุด 11%ตามสัดส่วน HP ที่เสียไปอารมณ์ประมาณยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้มันเหมาะกับพวกอนุบิดมาก ก็เลยแบบลองเก็บไว้เผื่อมันตีตก crit dam 2ช่อง ถ้ามันตก crit dam 2ช่องมันได้ op มันได้ใช้แล้วนะครับมันได้ใช้แล้วนะครับนี่แหละวิธีการเก็บ artifact ผมจะค่อนข้างอ่านไปทีละอ่านทีละ artifact เนี้ยอ่านไปเรื่อยๆนะครับผม skill อันเนี้ยจริงๆผมไม่ได้โฟกัสที่ skill 3ฟื้นฟูนะผมไปโฟกัสที่การโจมตีประสานเพราะว่ามันเป็น off ATK ด้วยไงเพราะว่าไอ้พวกจักรปูมันต้องการ off ATK แล้วก็การโจมตีประสานอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้โฟกัสที่ skill 3สักเท่าไหร่โฟกัสที่ไม่ตีแบบตีเขาเรียกว่าตีประสานมากกว่านะครับผมถ้าเราตีสมมติ ในกรณีที่ผมตีบวก6เลย ผมตีบวก6ไปแล้วแล้วรู้สึกว่ามันตกฟื้นฟูหมดเลยสัก2อันเนี่ยก็ขายนะครับเพราะมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผม อันนี้เห็นไหมตกการโจมตีประสานไปครั้งหนึ่งแล้วนะถ้าตกการโจมตีประสาน2ครั้งนี้อันนี้เก็บได้เลยนะ แต่ถ้าตกฟื้นฟูไปปั๊บอันนี้ก็ทางใครทางมันคือมันไม่ค่อยสวยแล้วแหละนะครับมันต้องประมาณ8กำลังพูดเร็วประมาณ8นะครับ เนี่ยได้แล้วเราได้ใช้แล้วนะครับเม็ดนี้ประมาณนี้เป็นต้นนะครับจริงๆการเก็บ artifact ของผมผมยังไม่ได้โดดไม่ได้เก่งมากนะแต่ว่ามาแชร์แนวทางของตัวเองเฉยๆว่าผมเก็บ artifact ประมาณนี้นะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ ยังงงๆกับ artifact อยู่ก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ใส่ artifact ให้ตัวไหนนะครับลองคอมเมนต์ดูนะครับผมจะทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับการใส่ rune artifact แล้วก็การเล่นให้ดูด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้กำลังทำคลิปเกี่ยวกับแนวนี้อยู่เหมือนกันนะจ๊ะ